สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกแล้ว กลับมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ วันนี้มีกล่องมาให้แกะอีกแล้วนะฮะ เป็นกล่องพัสดุจากเรียกว่า Kingdom Come นะครับ ไม่รู้ว่าในนี้น่าจะเป็น Hot Toy <laughs> แต่ไม่ใช่
อืม
Hot Toy ราคาแพงนะ เป็น Hot Toy ที่ได้มาตอนลดราคา
ช่วงโปรโมชั่น8เดือน8
8 เดือน
8วัน
8อ๋อว่ะ
ใช่
ไม่ได้รู้ว่ามัน8วันนะ8เดือน 8 8วันอ๋อ
ใช่ ใช
ก็งงว่าทำไมมันไม่7วันฉลาดนี่ <laughs> ชมมิวอ่ะก็ยังไม่รู้เลยนะครับอ๋อ
่ ชมร้านใช่ไหมไม่เกี่ยวกับวิว ใช่เขาจัดโปร
8 เดือน8 8วันจริงๆราคาเนี่ยตัวหนึ่งถ้าเป็นราคาเต็มเนี่ยตอนนี้กลับไปราคาเต็มแล้วนะครับก็ตกอยู่ประมาณตัวหนึ่ง1,200
อืม
ถึง 1,500เลยนะครับแต่เราได้มาในราคา190 บาท
เออหลักร้อย
<laughs> กับอีกตัวหนึ่ง
อีกตัว220มั้ง
222 บาทนะครับประมาณนี้ 220กว่าบาทเดี๋ยวจำราคาไม่ได้เด
อืม ใช่ อ่า คู่ก็จะ
ี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหทางร้านก็ห่อมาอย่างดีเลยนี่มันคืออะไรเนี่ยเอาไว้เล่น
อ่า <laughs>
bubble นะครับเป็น bubble รุ่นใหม่นะครับ
ถ้าเป็นขนาดใหญ่จะเหมือนแค่ตอนว่ายน้ำ
แล้วก็ มีใบเสร็จมาใบเสร็จนี้บอกว่านี่ไงเป็นสไปเดอร์แมนนะครับราคา220 บาทอีกอันนึงเป็นโทนี่สตาร์กกับมอร์แกนสตาร์กราคา 190 บาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้ค่าขนส่งก็จะแพงนิดนึง75
อืม อืมอืม อืม
บาทนะครับเป็นโปรจากร้าน
อ่า
Kingdom Come เราก็ได้มา2กล่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวลองมาแกะกันทีละกล่องเลยนะฮะนี่2กล่องกล่องอันนี้โยนทิ้งไปก่อน
อืม อ่ะ
นะครับคุณมิวช่วยแกะตั้ง1อันนะครับ
มาบราวนี่เราช่วยกันแกะ
ใช่แบบนี้ช่วยแกะนะครับนี่ครับหลังจากแกะมาแล้วเราก็ได้มา2กล่องนี้นะครับเป็น
อืม
<laughs> สไปเดอร์แมนกับนิกฟิวรี่ แล้วก็มอร์แกนสตาร์กกับโทนี่สตาร์กนะครับ
ใช่
ถามคุณมิวดีกว่านะครับหลังจากดูหนังมาแล้วรู้ไหมว่าเรื่องนี้
อืม อ่ะ
ตัวนี้โผล่ออกมาในหนังเรื่องอะไร
อืม
นะครับเราปิดชื่อไว้ก่อนน้องมอร์แกนโผล่ออกมาภาคเดียวเท่านั้น
โผล่ออกมา
ภาคไหน
อ่า ภาคไหน มันนึกภาพได้ในหัวอะแต่นึกไม่ออกมันเป็นไอ้นี่อ๋อ Endgame
ครับโผล่ออกมาในภาค Avenger Endgame นะครับน้อง
ใช่ไหม เพราะมันตอนโทนี่มีครอบครัวแล้ว
มอร์แกนสตาร์ก ใช่ก็ออกมาฉากเดียวมั้งไม่รู้ในอนาคตจะได้เห็นน้องมอร์แกนอีกหรือเปล่าแต่ว่า
เออ
ก็อันนี้เป็นคุณพ่อกับคุณลูกนะครับใส่หน้ากากของคุณแม่ด้วย
ใช่ ตอนในภาพที่อยู่ในร้าน Shopee ไม่สวยเท่านี้นะ
เอาเหรอ
เพราะว่าตอนแรกเห็นอยากได้แต่ว่าไม่รู้จักน้องมอร์แกนอย่าเรียกว่าไม่รู้จักจะเรียกว่าอะไรอะเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยมันตัวแบบสีมันจืดๆอะ
เอา <laughs> อ่าฮะ
แต่พอเนี้ยมาแล้วแบบ คือว้าวอะแบบว่า
ไอ้นี่ไง
สีมันสวยอะ
I love you 3000 ไงน้องมอร์แกนงั้นเรามาแกะทีละกล่องแล้วกันเราแกะน้องมอร์แกนก่อนแล้วกัน
อืม อ่ะเอาเลย
ให้คุณมิวแกะไหม
ไม่เป็นไรแวะแกะเลย
อันนี้เป็นของ Hot Toy นะครับเป็นของค่าย Hot Toy ซึ่ง
อ่ะ
Hot Toy เนี่ยปกติจะทำของแพงมากราคาแพงมาก figure ตัวเป็นหมื่นเลยนะครับเราก็ไม่มีตังค์จะซื้อแน่นอนนะครับไอ้จริงๆตัวเนี้ยแค่หลักพันเราก็ไม่คิดจะซื้อแล้วนะเพราะว่าก็แพงอยู่
อ๋อ ใช่ อืมใช่
นะครับถ้าเทียบกับ
เพราะตอนแรกเราก็ขนาดหลักร้อยเรายังไม่คิดจะซื้อแต่แอบเสียดายเพราะว่าแบบมันน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันลดเนาะ
ขนาดตัว มันลดตั้ง 80% น่ะ
มันน่าจะมีมาเก็บสะสมไว้บ้างเล็กๆน้อยๆรอ
เอ๊ะอย่างนี้เดือนหน้า9เดือน 9เขาจะลด 90% ไหมครับ
เขาบอกพอแล้ว
เราลองมาแกะดูนะครับ
อืม อืม
ว่าในกล่องนี้เป็นยังไง
แต่คนสนใจซื้อเยอะมากใช่ไหมเพราะของเราก็
ใช่ใช่
รอหลายวันตามออเดอร์
หลายวันประมาณ5วันได้มั้ง
มีที่น่ารักน่ารักหมดไปเยอะแล้วแรกๆเราไม่ทันใช่เพราะเราไม่ได้แบบตั้งใจจะซื้อตอนแรก
โอ้ตัวเท่ๆไม่ทันไม่ทัน นะครับคุณมิวช่วยแกะออกจากกล่องหน่อยนะครับ
อืม
ก็ในนี้เขาบอกว่าเขาจะแถมอันนี้มาด้วยคุณผู้ชม เป็นอ๋อตอนแรกนึกว่าเป็นกระดาษโง่ๆนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับโหเป็นเขาเรียกว่า
อืม
backdrop นะครับ ตรงนี้เป็น backdrop เขียนข้างบนนี้ว่า I love you 3000 ด้วยเป็นคำพูดของน้องมอร์แกนกับคุณพ่อนะครับ เนี้ยน่ารักมาก
อืม
นะครับเนี่ยดูดิมันเป็นกระดาษดีๆเลยแหละ
นี่ หัวกระดกกระเดก
นะครับ ออกมามีตอนนี้ในกล่องมี2ตัวเนาะ
อืม ตึใช่แล้ว
ในกล่องมี2ตัวนะครับ ในเซ็ตก็น่าจะเขาจะน่าจะแบบจะจัดเซตไว้ประมาณอย่างนี้
อืม อ่ะเป็นฉาก
นะครับ ก็เรามาดูกันทีละตัวเลยให้คุณมิวดูนี้ก่อนนะครับ
อืม อืม
ดูกันที่ตัวคุณโทนี่
อ่า
สตาร์กนะครับก็เป็นอันนี้เรียกว่าลาย
อืม
Cosbaby เนาะใช่ไหม
อืม
เรียกว่าลาย Cosbaby ใช่นะครับของ Hot Toy เนาะนะครับ
อืม
ก็จะเป็นลายที่แบบขนาดแบบ SD น่ารักน่ารัก
อ่ะ
หัวก็จะกระดอกกระแดกได้ จริงๆเห็นพวกหนังฝรั่งชอบเอาไปแปะหน้ารถกันอะ
อืม อ่า
เวลาขับรถแล้วหัวมันก็จะแบบกระดองกระดองกระดองแบบนี้นะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นคุณพ่อตอนที่ใส่ชุดอยู่บ้านที่บ้านริมทะเลเนาะตอนที่ในภาค Endgame
อืมอืม เขาอยู่ริมทะเลด้วย
ริมทะเลสาบมั้ง
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ริมน้ำอ่ะ
เห็นอยู่ในป่านี่เราดูเรื่องเดียวกัน <laughs> เออ
ริมน้ำอยู่ริมน้ำ อาจจะไม่ใช่ทะเลอาจจะเป็นริมแต่เป็นบ้านมันอยู่ริมน้ำแน่ๆแล้วเป็นบ้านไม้นะครับ
เออเออ อืม
หลังจากอยู่ไฮโซมานาน
เออผมสวยมาก
ลงสีสวยมากนะครับตาเตอเนี่ยก็สวยนะครับ
เออ
คุ้มมากเลยราคา 200 190อันนี้190
เออ ถูก
บาทด้วย
เออ
คุ้มมากเลยราคา190 บาทนะครับอ่ะอันนี้ลองเล่นดูนะครับคุณโทนี่ส่วนอันนี้เป็นน้องมอร์แกนแต่น้องมอร์แกนก็มาในรูปแบบของจริงๆเขาหัวเขาก็มีสปริงเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะเด้งน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า
อืมอืม ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กนะครับหัวของน้องมอร์แกนเนี่ยใส่หน้ากากมานะครับเป็นหน้ากาก
อืม
Iron Rescue นะครับตรงนี้อาจจะมีสีเลอะนิดนึงอาจจะต้องไปเก็บ ตรงนี้มีสีเลอะนิดนึงนะครับก็อย่างว่าแหละมันเป็น
อืม อ่า อ่า
mass product นะทำเยอะๆก็อาจจะต้องเก็บสีสักนิดนึงนะครับ
อืม
อาจจะมีเลอะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเก็บสีได้นะครับก็ใส่หน้ากากของคุณแม่นะ Iron Rescue นะครับส่วนฐานเนี่ยเป็นฐานลาย
อ่า
Endgame ไม่ใช่ Endgame ลาย Avenger ฐานเป็นโลโก้
อ่าอ่าอ่า
Avenger นะครับก็เอามายืนคู่กับคุณพ่อก็น่ารักดี
อืม แต่นี้แอบมีบ้าง
นะครับก็
ข้างหลัง
Cosbaby เนี่ยเป็นลายหนึ่งที่คนชอบคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าลงสีแต่ละตัวเนี่ยลุ้นเอาว่าตัวนั้นจะโดนตรงไหนเป็นรอยนะครับ
อืม อืม อ๋อ อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอซื้อลดราคาเราก็ไม่ซีเรียสมัน100 กว่าบาทนะ
เออเออเออ
เราก็โอเคด้วยหน้าตา
คือมองผิวเผินไม่เห็น
ใช่มองผิวเผินนะไม่เห็นแต่หนังหน้ากากเนี่ยเห็นไหม
อืม เออ
ตรงนี้
อ่าอ่า
มันก็จะเลอะนิดนึงอาจจะต้องแบบเอาสีแต้มหน่อยนะครับก็จะลงมาไม่ค่อย
อืม อืมอื
ไม่ค่อยละเอียดมากนะครับจริงๆก็ละเอียดอยู่แหละ
เออ
แต่ว่าจะมีเลอะบ้างหลุด QC มาบ้างนะครับ
อืมอืมเออ
อันนี้ก็เป็นสองพ่อลูกนะครับ มันต้องยืนยังไงวะ
เออแต่ถ้านับว่าเป็นตัวมาแบบนี้เลยอะน่ารักน่ารักอะมันตั้งอะ คือโอเคเลยนะเพราะมันแค่ร้อยนิดๆเองอะอืมอืม
คือ 190 บาทนะครับ คือเราก็ไม่รู้จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่ประมาณไหน
อืม
เพราะไม่เคยเล่น Cosbaby เคยดูแต่รีวิวใน
อ่าอืม
YouTube ที่เป็นตัวแรกนะ ที่ซื้อมานะครับ เป็นคู่แรกที่ซื้อมา ก็น่ารักเกินคุ้มตอนแรกคิดว่ามันจะตัวเล็กกว่านี้
อ่า
แล้วก็ตัวอ้วนอยู่นะครับ ตัวอ้วนอยู่
อืม
โอเคไปเสร็จไปหนึ่งกล่องในกล่องมีแค่นี้ใช่ไหมอันนี้อะไรเอ่ย
เย่
อ๋อ เดี๋ยวเขามีอันนี้มาให้ด้วย ที่ตั้งนี้แน่เลย
อ๋ออันนี้แกะก็ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยที่ตั้งกระดาษนะครับ
<laughs> อืม
ก็เอาไว้ที่เป็นที่ตั้งเป็นพลาสติกใส เอาไว้ตั้งคุณพ่อกับคุณลูกตรงนี้นะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปครับ
มาเริ่ม
มานะครับ
อืม
ดูกล่องต่อไปนะครับ เป็นสไปเดอร์แมนกับนิกฟิวรี่นะครับถามคุณมิวหลังจากดูครบทุกภาคแล้วสไปเดอร์แมนกับนิกฟิวรี่
อืม อืม
ออกมาเจอกัน
อ่า
อาจจะสองครั้ง แต่ถ้าเจอกันในหนังแทบจะครั้งเดียวเลยด้วยมั้ง
อ่า
นะครับ เคยเจอกันแวบๆแต่ไม่ได้คุยกันเจอกันแบบจริงๆจังๆเนี่ยในหนังเรื่องเดียวคือเรื่องอะไร
อ่า น่าจะดูล่าสุดถ้าเจอ
ใช่ เรื่องอะไร
แต่มันไม่ใช่นิกฟิวรี่ตัวจริงไง
ใช่ มันคืออันนี้
ใช่ไหม
spoil หนังเหรอครับเนี่ยเผื่อคนก็ยังไม่ได้ดูหรือเปล่า
<laughs> อ่ะไม่รู้
นะครับคือสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ภาคFar From Home นะครับเป็นสไปเดอร์แมนภาคสอง
เออภาคสามป่ะ อ่ะ
สองภาคสองภาคสามยังถ่ายอยู่นะครับ
เห็นไหมดูรอบเดียวก็จะมั่วอืม
เป็นภาคสองสไปเดอร์แมน Far From Home นะครับ
อื ม
ก็เป็นนิกฟิวรี่นะครับ
เออ
ก็เป็นใครก็ไปดูเองแล้วกันนะครับ
ใช่แต่ชอบมากนี่คือแบบ ถ้าโทนี่คืออันดับหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอันดับสอง
หมายถึงนิกฟิวรี่น่ะเหรอ
จริงๆคือชอบน้องทอม
อ๋อ ชอบน้องทอมแต่
แต่ว่านิกฟิลลี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้จะไว้อันดับตรงไหนเลยอ่ะชอบตลอดชอบชอบไปหมดเล่นเรื่องไหนก็ชอบอ่ะเออ
อ๋อ ชอบ อ๋อ งั้นตามไปดู Star Wars ได้นะครับ
ใช่ใช่โอ้
อ่ะอันนี้ก็เป็นนิกฟิวรี่กล่องเนี่ยดีไซน์สวยมากเลยนะ
อืม
เพิ่งเห็นเมื่อกี้กล่องเมื่อกี้อาจจะไม่ได้มี detail
อืม อันนี้ใช่อันนี้มันแค่ใส
แต่กล่องเนี้ยมี detail ด้วย เพราะมันเป็นเขาเรียกอะไรภาค
ๆอืม
Far From Home ใช่ป่ะ
อ่า
เห็นป่ะ มันจะมีปั๊มแบบไปเวนิส
อืม อ่า
ไปปรากมาไปเนี่ยยุโรปลอนดอน
อ๋อมันเป็นลายแบบ สี pink gold
เป็นสามสี่เมืองที่เข้าไปในหนังอ่ะนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า
ก็กล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าปั๊มสวยมากข้างหลังก็เป็นลายแบบนี้นะครับ
อืมอืมสวยเขาอาจจะเห็นว่าไม่มีฉากมาให้แบบโทนี่
เออ นะครับเป็นได้เป็นได้
คิดว่า แต่กล่องน่าเก็บ
กล่องน่าเก็บ
เพราะมันสวย
ก็กล่องมันถึงเต็มบ้านไงเพราะมันคิดแบบนี้แหละนะครับ
<laughs> เออนี่คือสวย
ด้วยความที่พวกกล่องของเล่นเนี่ยมันมักจะดีไซน์ดี
คือถึงต้องให้แว็กแกะเพราะว่ามิวแกะไม่ได้ถ้ามิวแกะก็จะแบบ
อ๋อกล่องพัง
ใช่มั่วซั่ว
อ๋อ จริง ๆ การแกะของเล่นเนี่ยมันมีวิธีการแกะด้วยครับคุณผู้ชม
อืม อ่า
จริงๆ ถ้าจะแกะไม่ให้มันกระเดิดเลยแต่เป็นพลาสติกแบบนี้ไม่เป็นไรงัดได้เลย
อืม อืม
แต่อันไหนที่เป็นกระดาษอะ
อ่า อ่า
ที่แบบอยากเปิดกล่องเล่นแล้วเก็บไว้แล้วมันเป็นกระดาษเงี้ยให้เอาไว้บรรทัดเสียบก็
อ่า งัด
งัดออกเดี๋ยววันหลังทำให้ดูนะครับ
อืม
แล้วมันจะไม่เป็นรอยนะครับเก็บไว้ขายได้
อืม อืม อืม
พูดเงี้ยไม่เคยขายสักทีนะครับอ่ะเราต้องชักออกมานะครับ
ใช่
ด้านในมี
เออ
เป็นเขาเรียกอะไรนะโลโก้สไปเดอร์แมนด้วยนะครับอ่ะเราเก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ
อืม สวย
ก็ในแพ็คก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวตรงนี้นะครับ มี Nick Fury นะครับ
อืม
กับสไปเดอร์แมนนะครับเสียดายไม่มีหัวน้องทอมนะมิวนะ
ใช่ หัวน้องทอมก็ จะหล่อมาก
อ่ะเอาออกมานะครับเดี๋ยว Nick Fury ไว้นี่อามิวเอาน้องทอมไปดูนะครับ
มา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 
เชิญ อุ้ยหัวเป็นผ้าด้วยเหรอ
ขี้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  อุ้ย
อุ้ยหัวเป็นผ้าด้วยคุณผู้ชม
เฮ้ ย
เออ detail ดีว่ะนะครับ
อุ้ย
อ่ะเรามาดูกันนะครับ
ความ
อ่ะมาดูกันสองตัวนี้นะครับ นิโคลัสเจฟิลลี่ <laughs> นิโคลัสเออไม่ใช่นิโคลัสนิกฟิลลี่นะครับ
อืม อืม
ก็เหมือนเดิมสไตล์ Cosbaby หัวด็อกแดกด็อกแดก
คือเขามีถาดมาให้ยืนอย่างนั้นเหรอ
มันแปะมาเลยครับ ฐานมันแปะมาเลยมันถอดออกมาได้
อ๋อ ตัวอื่นมันมีไหม
มีก็เนี่ยอเวนเจอร์นี่ไง
อ๋ออ๋อแต่มีน้องทอมไม่มี
เพราะว่าน้องทอมเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงไม่มีนะครับ
เพราะว่ามันนั่งได้เลยเกี่ยวไหม
หนึ่งนั่งได้เลย แล้วก็สองเดี๋ยวมันมีแม่เหล็กใต้เท้า
อ๋อ
เขาเอาไว้แปะที่อื่นเขาเลยไม่ให้ฐานมาเนี่ย
อ่าอ่า
แต่ก็จะถอดตัวออกจากฐานมาได้นะครับ ฐานนี่ก็เป็นฐานใสๆนี่แหละ เขียน
อ่า
มาเวลธรรมดานะครับอาจจะมีลงมีรอยก็ว่าไปนะครับ
อืม
ก็นี้เป็นตัว Nick Fury เนาะ
อืม
นะครับ ก็สไตล์ Nick Fury แหละมีที่คาดตานะครับ ก็ตรงสายคาดจะเป็นแบบ
อืม ให้ดูน่ากลัว
สายคาดเป็นแบบแบนๆนะครับ
<laughs>
แล้วก็ <laughs> ตรงนี้จะเป็นแบบ texture ปั้นมาแปะไว้
อืม
แต่ใครรู้ว่านิกตอนแรกก็กลัวแหละไอ้
อ๋อ
Nick Fury ว่าตาบอดแหมทำเป็นพูดเท่ในกัปตันอเมริกา
โอ้ นึกว่าโจรสลัดอืม
อะไรนะ ฉันเสียตาไปเพราะฉันไว้ใจใครสักอย่างจริงๆเปล่าโง่โดนแมวข่วนนะครับก็อ่ะ
โหดโหด อืม
spoil หนังอีกแล้ว
อ้าว หันมามองหน้าแล้ว
นะครับอ่ะนะครับ นี่ก็คือ Nick Fury นะครับหัวด็อกแดกนะครับ
<laughs> อืม
ใส่ชุดนี้อ่ะเอาน้องทอมมาดูบ้างนะครับนี่คือน้องทอมหัวด็อกแดก
เอามาเลย
เอาจริงนะ ไม่ตอนแรกไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ว่าหัวเป็นเหมือนแบบหน้ากากผ้าด้วย
อ่าอืม
แล้วก็อันนี้เป็นชุดสูทสีแดงดำนะครับ เป็นภาค Far From Home เป็นชุดที่ทำบนเครื่องบิน
ที่โทนี่ทำให้เหรออ๋อที่มันมาทำเองบนเครื่องอืม
หมายที่ทำเองบนเครื่องบินกับแฮปปี้ ใช่ ที่โทนี่ทำให้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ
อืม
แล้วก็มีชุด
อ่า
Iron Spider
อันนี้คือสีดำหรือสีกรมเหรอ
สีอันนี้ดำเลย
ดำเหรอ
ภาคนี้ดำ
อ๋อดำแดงอืม
ดำเลยนะครับดำแดงใช่เป็นดำแดงนะครับดำเทาแดงเออ
อ่า
เป็นชุดภาค Far From Home อันนี้มันน่าจะเด่นตรงที่หน้ากากมันเป็นไอ้นี่ด้วยวะ
อ๋อ มันเป็นผ้า
เออ มันเป็นผ้า เออไม่รู้ไหมว่าคือตาเป็นพลาสติก
เออมันคือแบบ อ๋อชุดนี้มันก็เลยแพงกว่านิดนึงเพราะว่าแบบเออมาคู่ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็แบบ
นิดนึงเออ เออมาแต่ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็นั่งได้เลยด้วย
และเด็กก็จะมีพิเศษที่สามารถติดได้ด้วย
อ่ะ มันติดได้ไหมเนี่ย เราต้องหาที่เป็นเหล็กอะ่ะ
มันต้องแบบอืมเออนี่นะ
เออ เดี๋ยวไว้จะหาที่เป็นเหล็กมาให้ดูคุณผู้ชม
ต้องไปติดตรงข้างหน้าให้เห็น
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันกล้องไม่น่าจะเห็นนะครับ
เออ
แต่ว่า
อ๋อ
เนี่ยเขาสามารถอัดเท้าเนี่ย ตรงเท้าเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับเท้าเนี่ยเป็นแม่เหล็ก
อ่า ติดความหัวได้
สามารถติดคว่ำหัวได้แบบนี้นะครับ
เออ อืม
ก็สำหรับเท้าน้องทอมนะ ก็อย่างที่บอกเป็นแม่เหล็ก magnetic เขาเขียนว่าอะไรนะ magnetic function นะครับ
อืม
ก็สามารถ
อืม
เอาไปแปะกับตู้เย็นให้แบบสไปเดอร์แมน
อืม
ยืนคว่ำหัวแบบนี้ได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น
อืม
อีกเทคนิคหนึ่งนะครับของ Cosbaby น่ารัก ซึ่ง ตรงนี้ก็จะไม่มีฐานมาให้เพราะว่าเท้าฝังแม่เหล็กมาแล้วก็จะนั่งเป็นรูนะครับ
อืม เออ เพราะในรูปอะไรนะที่ มันแบบห้อยหัวอยู่บนนิกฟิลลี่ด้วย
อ่าใช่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 
ก็จะแบบประหยัดพื้นที่แล้วดูแบบดูสวยอะดูแบบเป็นคู่ที่เข้ากันดี
แต่ก็ต้องหาดูว่าตรงไหนที่แปะได้นะครับสีตัวนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับสรุปสั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรรีวิวขำๆนะครับกับสีตัว
อ่า ใช่ อืม
Cosbaby ที่ซื้อมาตอนลดราคา8เดือน8นะครับ
อืม ใช่
ทั้งหมด4รูมนี้เฉลี่ยตัวละประมาณ100บาท
ตัวละ
<laughs> ประมาณ 100บาทนะครับซึ่งราคาเต็มของเขาเนี่ยแพงมากนะครับตัวเป็นแบบว่ากล่องหนึ่งละเป็นพันๆเลยนะครับแต่ว่าลดเหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นก็ไม่รู้อยู่ดีๆทำไมถึงลดเนาะแล้วคนซื้อกันเต็มมากนะครับออเดอร์นานมากซึ่งวันแรกๆยังมีหลายแบบกว่านี้แต่เราไปซื้อเอาวันกลางๆแล้ว
อืม อืม อ่า อืม อืม ใช่ เกือบท้ายเพราะว่าหมดวันอาทิตย์เราซื้อวันเสาร์
เกือบท้ายประมาณวัน ประมาณนั้นแหละแต่เราดูมาก่อนหน้านั้นมันก็เหลือแค่นี้แหละนะครับ
อืม ใช่อืม
ก็ไม่รู้ว่า Kingdom Come จะลดราคาอีกเมื่อไหร่นะครับลองไปติดตามได้ใน Shopee นะครับก็ลองไปหาดู
อ่า เผื่อลดอีกเดือนเก้าเราก็จะมาอีก
ไปลดอีกเดี๋ยว 9เดือน 9 9เดือน9ลด 90% เนี้ย
เพราะมีเห็นกัปตันไอรอนแมนเอ้ยไม่ใช่กัปตันไอรอนแมนกัปตันอเมริกา
อ๋อกัปตันอเมริกานะครับ
สวยอ่ะอยากได้
สักพักก็จะครบอเวนเจอร์
ใช่แล้วก็จะรอวันที่10เดือน10
นะครับ ลด 100% บ้าไม่มีนะครับ
อืม <laughs>
โอเคก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะที่ติดตามก็รีวิวของเล่นบ้างนะครับดูดิหัวมันก็จะ
ดอกเด็กดอกเด็ก
ดอกแดกดอกแดกได้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ